World Sport ในวันนี้นะคะมาเริ่มกันที่เรื่องราวของเทนนิสนะคะกับเทนนิสการสนามแรกออสเตรเลียนโอเพนซึ่งเปิดฉากไปแล้วนะคะเมื่อวานนี้ค่ะโดยทางด้านของแทมมี่แทมมารินธนสุการของไทยนะคะก็พ่ายแพ้มาเรียชาราโปวาแล้วก็ตกรอบแรกรับเงินรางวัลปลอบใจไป 600,000 บาทค่ะส่วนโรเจอร์เฟเดอเรอร์นะคะแล้วก็มือหนึ่งนะคะของฝ่ายหญิงนะคะของโลกก็ผ่านเข้ารอบ 2 ไปอย่างง่ายดายค่ะ เทนนิสออสเตรเลียนโอเพน 2011 วันแรกนะคะโรเจอร์เฟเดอเรอร์แชมป์เก่า 4 สมัยชาวสวิสใช้เวลา 1 ชั่วโมง 24 นาทีหวดเอาชนะลูคัสเลโก้ค่ะนักหวดมือ 97 ของโลกจากสโลวาเกีย 3 เซตรวดสกอร์ 6-1 6-1 และ 6-3 ผ่านเข้าสู่รอบ 2 รอพบกับผู้ชนะระหว่างชิลซิมงนะคะเจ้าของแชมป์ที่ซิดนีย์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วหรือว่าลู่เหวินซุนนะคะนักเทนนิสจากไต้หวันล่าสุด เฟดเอ็กซ์
Could have, should have been broken in the first set, but
นะคะเป็นนักเทนนิสเต็งหนึ่งที่มีโอกาสได้แชมป์แกรนด์สแลมแรก คู่กับราฟาเอลนาดาล
so should I have broken? But I thought it was a good match.
แอนดี้ รอดดิกจากสหรัฐใช้เวลา 1 ชั่วโมง 41 นาทีเอาชนะแยน อาร์แยกจากเช็กนะคะ 3 เซตรวดด้วยกันค่ะ สกอร์ 6-1 6-2 และ 6-2 ผ่านเข้ารอบ 2 เช่นเดียวกับกาเอลมงฟิลนะคะมือ 12 ของรายการจากฝรั่งเศสพลิกกลับมาเอาชนะทีโอเดอร์บัคเกอร์จากเนเธอร์แลนด์ 3-2 เซตไปพบกับเฟเรติโกกิลจากโปรตุเกส มาทางด้านหญิงเดี่ยวคาโรไลน์วานิสกี้มือหนึ่งของโลกชาวเดนมาร์กนะคะเดินหน้าล่าแชมป์แกรนด์สแลมรายการแรกด้วยการชนะจีเซล่าดูโก้นะคะมือหนึ่งในประเภทคู่ค่ะจากอาร์เจนตินา 2 เซตรวดด้วยกัน 6-3 และ 6-4 เข้ารอบ 2 ไปเจอกับวอร์นิคิงจากสหรัฐส่วนมาเรียชาราโปวามือ 14 ของรายการจากรัสเซียตีแบ็คแฮนด์นะคะวินเนอร์และเอาชนะทัมมี่ทามารินธนสุการมือ 62 ของโลกชาวไทย 2 เซตรวดสกอร์ 6-1 และ 6-3 ชาราโปวาผ่านเข้ารอบ 2 ไปเจอกับ วอร์จิเนีย ราซาโนจากฝรั่งเศสหลังจากปีที่แล้วสาวสวยจากรัสเซียตกแค่รอบแรกเท่านั้นขณะที่ทัมบี้วัย 33 ปีก็ได้รับเงินรางวัลปลอบใจไป 20,000 เหรียญออสเตรเลียหรือว่าราวๆ 600,000 บาท ด้านวีนัสวิลเลียมมือ 4 ของรายการจากสหรัฐเอาชนะซาร่าเออรานีจากอิตาลี 2 เซตรวดสกอร์ 6-3 และ 6-2 รอบต่อไปนะคะก็วีนัสจะเจอกับซานดราซาราโววาจากเทนนิสจาก เช็กนั่นเองนะคะ ส่วนทางด้านของฟรานเชสกา สเคียโวเน่นะคะแชมป์หญิงเดี่ยวเฟรนช์โอเพนจากอิตาลีค่ะชนะอารันซาปาราซานตอนยานะคะจากสเปน 2-1 เซตด้วยกันค่ะ